หมายคลองภาษีเจริญเหมือนเดิม ได้พอทำน้ำพริกครับ ปลาคางดำเนี่ยเอาไป ทำปุ๋ยหมักครับผมไปมีคนรับซื้ออยู่ครับ นี่พวกปลานิลพวกนี้อาจจะคัด ไปทำน้ำพริก สายเนี้ยปลานิล ทำน้ำพริกครับ คางดำเดี๋ยวเอาไปให้
วันนี้อยู่กับยุทธยีราฟแคระนะครับ
ที่รักแท้ครับผม แหโซ่สายโซ่แดงสายสลิงต้นคนหว่านแหครับเสื้อต้นคอมแบทคนหว่านแหครับผมเดี๋ยวมาลุ้นครับ
อ้าว เอาเลยครับ
หรือเปล่า
1 2 3จะมีตัวหรือเปล่า มาดูกัน อ้าวมีตัวจ้าหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวครับ
ไม่พลาดครับ
โอเค ดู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 
เล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ขอให้มีแต้ม หนึ่งตัวครับ
สต็อปไปก็ได้เราก็ถ่าย
ดอกที่สองครับ จัดไป
อย่าปล่อยจมครับเก็บมุดน้ำ
ปล่อยจมไม่ได้นะครับ มาแล้วครับโอ้ my god เยอะครับเยอะ ดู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  หนึ่งสี่ตัว สี่แต้มใหญ่ๆ เข้าติดหัวแหนะ โอเคครับ จัดไป ครับผม นะหนึ่งสอง เป็นไง ผลประกอบการ
นี่เงียบ
เงียบจ้อย
พลาดครับผมรอบ
ยุดยีราฟแคระ มีตัวไหม มีตัววะ มีตัวมีตัวเยอะ หนึ่งตัว ผลประกอบการก็ดีนะ โอเค ยังไงก็ยังเหลืออยู่มั่งนะหนึ่งตัว พอไปตำน้ำพริกแล้วครับ
ก็ทำน้ำพริก
พอไปตำน้ำพริกนะตัวใหญ่ด้วย หนึ่งตัว ดูผลประกอบการกัน เอ้ามีครับ มีมาอีกแล้ว มา
ตัว
หนึ่งตัว ดู พี่ยศ ยุทธยีราฟแคะ นี่ไหมมีตัวบ้าง อ้าว1 2 3 4 5โอ้โห นี่แหละสุดยอด สุดยอด
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ ตัวจริงเลยครับตัวจริงเลยครับนี่คนนี้ เอาเลยเอาเลย เอาเลย มาเดี๋ยวจะการเก็บเอง <laughs>
ทั้งปลานิลทั้งคาดำครับ
นี่ผสมกัน
ทางนิลเดี๋ยวให้ปลาดำเดี๋ยวไปทำปุ๋ย น้ำหมัก ปลานิลเดี๋ยวไปทำน้ำพริก
แบ่งแยกกันไป
เนี่ย
เดี๋ยวตรงหน้าท่ารถตรงนั้นนะ อีกทีหนึ่ง เวียงออกไป ผลงานดูหน้าเขาไว้นะครับปรับคางดำ ครับ เวียงมาแล้วครับ โอ้ถ้าจะได้ตัวเยอะนะครับ ชั่วโมงนี้ โอ้บานเลย บานแล้วบานแล้วบานเนี้ยบานเลยมางี้เลยมางี้เลย ยาวมาเลย โอเคโอเคโอ้โห โอเค ได้ตัวแล้วครับ
ไม่มี
มีไหม โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย มีตัวสิจ๊ะ นั่นไง นี่สิ ตัวเล็กตัวน้อยเอาเก็บให้หมด จังหวะ
ตัวเดียวก็เอา
เดี๋ยวเรากลับไปใหม่ กลับไปที่เก่า ที่เรา เป็นไง
ไม่มี
เงียบ
หมดแล้ว
ไป มั่ง ว่าไงพี่ยุทธ
ไปแล้วไปแล้ว
กลัวไหม
ใกล้ตกแล้ว
กลัวไหมฝน
ไม่กลัวไม่กลัว
โอ้
ลองดูครับ
กลัวทำไมฝนเอาเลย หวานแล้วก็รีบสาวเลยนะ นั่นแหละรีบสาวเลยทิ้งไม่ได้เดี๋ยวเจอต่อตอนนี้เราไม่ confirm เอาหน้าดินได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวมัน นี่เดี๋ยวตรงนี้ เนี่ยยึดด้านหลังเนี่ย ติดอะไรบ้างเดี๋ยว เอาเลย ติดขอบ เอาเลยปึ๊บ เอาเลย ดู งานนี้ มีมาแล้วหนึ่ง ตัวก็ยังดี สองตัว
โอเคครับผม
สองตัวโอเคจบทริปแค่นี้ก่อนนะครับฝนตก
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม หมายคลองภาษีเจริญเหมือนเดิม มาหาปลาทำน้ำพริกครับ ได้พอทำน้ำพริกครับ ปลาคางดำเนี่ยเอาไป ทำปุ๋ยหมักครับผมไปมีคนรับซื้ออยู่ครับ นี่พวกปลานิลพวกนี้อาจจะคัด ไปทำน้ำพริก สายเนี้ยปลานิล ทำน้ำพริกครับ คางดำเดี๋ยวเอาไปให้คนเขารับซื้อครับ ทำน้ำหมัก ใส่ต้นไม้ นี่ครับประมาณสัก10 โลได้นะ หมายแถวนี้เลย ปลาขึ้นดีมากดู เลาะชายฝั่งอะมันหว่านไม่ได้ครับผม เอาตะข่ายมาไล่เอา เลาะชายฝั่งเนี่ยโอ้โหยัง ได้อย่างเยอะครับกดแทบไม่ไหว นี่ปลาขึ้นดีมาก ปลาแม่น้ำตรงนู้นเป็นประตูน้ำครับแม่น้ำเข้ามา นี่ปลาขึ้นดีมากเลย โอ้ดู โคตรขึ้นครับปลา โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ แหโซ่แดงสายสลิงครับผม